สวัสดีครับ เจ้าถั่วดำได้คู่แล้วนะครับ เตะ2อันครับ
ถูแล้ว เขากลัวไม่ทันเลย
ไม่ทันไร
เงิน 5-4 ต่อ
ไม่สบายไม่ไปทำงานเนี่ยมาดูไก่เลย
3-2 รอง
ไปไก่
2 รองเก่งตั้งกันนะ
จบไป
ต่อไปก็ต่อไปง่ายเลย5-4เพื่อจะดูว่ามีคนเล่นไหม อะไรนะไก่ที่ต่อ3-2 บาท
5-4 200 3-2 200เอาไปเอามาอยู่เอาไอเดียเนี่ยมันไม่มี
เราเปลี่ยนไก่อยู่ไก่ไม่ได้คู่
คู่ต่อสู้เจ้าถั่วดำนั่งอยู่ทางโน้นครับ
ไปหิ้วน้ำมา
4 ต่อ
ให้เขา วางไว้นี่แหละ
ของผมนี้ของผมมันสอง
ใครจะใช้ก็ใช้
7-4อะไรเอาบัส
เจ้าของไม่อยู่อ่ะ
ไปดูไก่ไปแล้ว
เอา2-1เอา
ไปแล้วไปตอนไหนก็ได้
ไปดูคู่ต่อสู้เจ้าถั่วดำนะครับ ศีสานะพี่
ไอ้เราก็ไม่ได้กันไกลดีๆ ข้างละ3 เส้น ประมาณนะเดี๋ยวผมดูอีกข้างให้ ตัดให้มันดีดิตัดให้มันพอ เนี่ยข้างนี้3 เส้น
เอานะถั่วดำ มันมานะลูก ถั่วดำ แผลหูคิ้วกระเดือกนะลูก หูคิ้วกระเดือก หูคิ้วกระเดือกรู้เปล่า โอเค
3-2 ต่อ
มองว่าเสียเปรียบ
ผมก็วางมีแล้ว200ผมก็วางเงิน
เนี่ยดูเนี่ย
อาทิตย์ที่แล้วไง
แข้งก็ยาวกว่า
พันก้อยเลยพันก้อยเลยพันก้อย เอามาโก้ไม่เข้ามาจับเรา ได้แบบ
ต้องจับ